ตะโกแคระตะโกแคระ สำหรับคนชอบไม้เลี้ยงเร็วๆจบง่ายๆต้องไปตั้งองศาประมาณนี้เด้อนี่
ออกแว้นไป ตามเส้นทางบ้านเอง เที่ยวสอหา ไกลไกลไม่
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับพบกับเขียว Korat Bonsai Farm ล็อกแรกนี่คือกลัวรถชน ตอนนี้อยู่สะพานข้ามถนนมอเตอร์เวย์นะพี่น้อง จะเห็นว่าเนี่ยนี่คือมอเตอร์เวย์ที่อยู่หลังหมู่บ้านผม นะครับพี่น้องหลังจากขับรถกินลมชมวิวมาแล้วนะเดินป่ากันป่าแล้ว คลิปนี้จะมาทำการขุดตะโกแคระ ซึ่งบางท่านก็ ถามว่าแคระกับหนูต่างกันยังไงก็จะมาขุดให้ดูพอดีถ้ามีคน สั่งซื้ออยากได้เพราะว่าก็เป็นมือใหม่จะไปเลี้ยงตอก็ไม่ได้นะ คือก็อยากเข้าลวดเร็วๆก็เลยอยากได้ตะโกแคระซึ่งปกติแล้วผมไม่ขุดมานานแล้วแหละป่า แล้วบริเวณนี้นะ เป็น เขาเรียกว่าดินปราบเซียน ป่าแถบนี้นะครับเขาเรียกว่าปราบเซียนปราบเสียม เพราะว่ามันเป็นนี่เห็นไหมหิน ที่มาขุดแบบนี้เพราะว่า ตะโกแคระน่ะมันจะขึ้นแบบนี้ นี่ที่มาแบบตรงเป๊ะนี่เพราะว่าไม้พวกเนี้ยผมเห็นเอาไว้แล้วแล้วก็เป็นไม้ที่เคยตัดแต่งแต่อย่างที่บอกว่าหลังๆผมไม่ค่อยขุดหรอก ไอ้ไม้จบป่าไอ้ไม้แคระอะไรเงี้ย นี่นะ เพราะว่า มันโดยส่วนตัวไม่ค่อยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยนั่นอ่ะชอบไม้โครงสร้างเป็นตอ แต่เมื่อมีคนสั่งซื้อมีคนอยากได้ เพราะว่า อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยอยากได้ไปเป็นทรงเร็วๆเป็นเห็นกิ่งก้านเร็วๆอยากฝึกเข้าลวดเป็นมือใหม่ ผมก็หาให้ได้ตามสั่ง แต่จะตรงใจไหมแค่นั้นแหละนู่นอีกต้นหนึ่ง หลังทำการรีดใบแล้วนะพี่น้องด้วยความไวแสง <laughs> รีดแบบหยาบๆก็จะได้เห็นไม้ประมาณนี้นะสำหรับตะโกแคระหรือบางท่านเขาก็เรียกว่าตะโกจบป่าอันนี้ดูหินนะเนี่ยที่ผมบอกว่าเขาเรียกว่าดินแบบเนี้ยดินปราบเสียน ปราบเสียม แต่อยู่กลางแดดด้วยพี่น้องเลย เดี๋ยวจะรีบขุดมาฟังเสียงปลงเปล่งกัน มีแต่หิน เขาสั่งนานแล้วแหละตะโกแคระตะโกจบป่าอะไรเนี่ยง่ายๆเนี่ยที่ว่า มันเล่นง่ายๆ แต่ว่าผมอะรอฝนมันตกพอที่จะให้ มันเป็นอย่างนี้ดินเขตนี้นะ ถ้าขุดตอนแรงตอนแห้งอะมันจะเป็นทรายมันจะเป็นตุ้มแตกง่าย เป็นไงพี่น้องเสียง สถานสวงดีไหม บินหมดเลย ยังไงก็ขอราคา คุ้มค่าเสียมึงเด้อ หน้าลากตื้น นี่ลากอยู่นี่ ดู ตายแล้วลืมกันไกลขาวแดงมา สะเทือนยวบเลย เปิดหน้าดินมานิดเดียวก็เจอไอ้รากเจอนี่มาแล้วพี่น้องนี่รากฝอย แต่อย่างที่บอก ข้อดีข้อเสียก็แตกต่างกันไปสำหรับไอ้ดินแบบเนี้ย ถ้าโคตรหน้า ดินแห้งอ่ะ มันจะต้มแตกง่ายเพราะว่ามันเป็นฝุ่น มันเป็นทราย แต่ตอนนี้เป็นดินเหนียว พอโคตรไปเจอรากใหญ่ก็สะเทือนต้องค่อยๆ ขึ้นแล้วพี่น้อง ถือว่าไม่ยากอย่างที่คิด ตอนแรกผมว่ามันจะยากกว่านี้ นี่ราก เดี๋ยวไปหาร่มคุยกัน มานั่งคุยในร่มพี่น้อง มาดูภาพชัดๆกัน พี่น้องจะชัดด้วยไหมแต่ ตุ้มแตกแล้วเด้อยังไม่ได้แต่งตุ้มหรอก นี่ ที่เรียกว่าตะโกแคระตะโกจบป่า แต่จริงๆแล้วมันคือตะโกแคระเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ แล้วแต่ใครสะดวกเรียกเด้ออย่าว่ากัน <laughs> สำหรับเขียวเดี๋ยวนี้เขียวก็เรียกตะโกแคระเพราะว่ามันไม่ได้ว่าจะเป็น นั่นเราก็ต้องไปเข่าลวดไปกระจายกิ่งอะไรแต่อันนี้มันก็ธรรมชาตินะพี่น้อง เนี่ย ดำๆเก่าๆเลย นี่ ได้แล้วหนึ่งต้นง่ายกว่าที่คิด นี่เหมาะสำหรับคนที่ บอกว่าอย่างที่บอก อยากไปเข้าลวดเร็วๆ ไม่เน้นทรงว่าจะต้องมาต่อเขียงหนึ่งเขียงสองอะไร นี่ที่เขียวบอกว่ารอยทดรอยอะไร นี่ เดี๋ยวไปรีดใบดีๆอยู่ที่บ้านเดี๋ยวไปดูต้นที่สองกันต่อพี่น้อง ตัวนี้ไอเรื่องห่อตุ้มอ่ะดูกันบ่อยแล้วถ้าคนไหนนั่นก็ไปดูในคลิปเก่าๆเด้อพี่น้องเด้อ เวียนหน้าไหมเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวจะ อยากเห็นได้สัก4ต้นนะพี่น้องตอนนี้ได้2แล้ว ที่เห็นไว้ที่แต่งไว้นะ เดี๋ยวเกิดไปเจอไอ้ที่มันไม่หมู ไปดูต้นที่2กันต่อ ต้นนี้ผมไม่ริดใบนะพี่น้องนะ เพราะว่าแดดมันเริ่มร้อนแล้วก็ นั่นกรรไกรขาวแดงก็ลืมเอามาโป้ เนี่ยสำคัญมากเลยกรรไกรขาวแดง อ่ะตัดแค่พอให้มัน หายกรีดทางเกะกะ เน้นย้ำนะครับว่าคลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังหาตะโกแคระกำลังฝึกเล่น อยากได้ไม้ที่มันมีกิ่งเร็วๆมีก้านเร็วๆอันนี้จะเป็นทรงต้นเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ารากจะลึกไหมแค่นั้นแหละเดี๋ยวขุดเสร็จแล้วมาดูกัน ไปนั่งในร่ม เดี๋ยวผมจะรีบขุดเพราะว่า แดดมันจะเริ่มร้อนแล้วนี่แล้วมันกลางแดด เดี๋ยวไงไปคุยกันในร่ม โอ้อันนี้ดินขุดง่ายพี่น้อง ไม่มีหินเลย ต่างจากตรงนั้นนะห่างกันนิดเดียวเองนะ ห่างกันประมาณ3 เมตร ตรงนี้เป็นดิน ขุดง่าย ดินกำลังเซฟตัวมาดๆ เรียบร้อยพี่น้อง ขุดขึ้นแล้ว โอ้ยคือถึงคอเหมือนกัน คือ มันขุดง่ายตรงที่ไม่มีหิน แต่มันก็ต้องคอยระวังตุ้มสะเทือนเดี๋ยวตุ้มแตกตุ้มร้าว นี่คือขาดเลี้ยวนะ เดี๋ยวยกไปนั่งในร่มกันเหมือนเดิม มันต้องค่อยแซะอะแล้ว มัน โอ้เนี่ยเดี๋ยวไปคุยในร่มแล้วกัน ได้มา2ต้นแล้วนะพี่น้อง โอ้ย ไหลเริ่มล่าเลยดิพี่น้องเลยออกทุกวันก็ วันละ2วันละ3วันละ4หมายถึงคุดนะแต่ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งบางวันก็คุด5แต่ไม่ได้สักต้นหรอก <laughs> อันไหนที่ไม่วันไหนที่ไม่ได้ก็ไม่ได้ทำคลิปให้ดูหรอก นี่ที่บอกว่าต้องคอยระวัง คือ พอตุ้มแตก เดี๋ยวผมต้นนี้เดี๋ยวผมประคับประงมประคบประงม ห่อตุ้มก่อนแล้วมาดูทรงไม้กันดีๆว่ามันจะสวยคุ้มค่าคุดกันไหม อันนี้ก็ทำการห่อตุ้มเดี๋ยวมานั่งคุยกันถือซะว่าผมนั่งพักด้วย แล้วค่อยมาฟังเขียวขี้โมต่อ ตัดตุ้มเสร็จแล้วพี่น้องไม่มีแตกไม่มีเล่าไม่มีสะเทือนอุ้ยตกใจ ตุ่ม รากฝอยเยอะแยะ รากฝอย ตะโกแคระตะโกแคระ สำหรับคนชอบไม้ เลี้ยงเร็วๆจบง่ายๆต้องไปตั้งองศาประมาณนี้เด้อนี่ หน้าไม้เอาแบบตามธรรมชาติเลย นี่หนึ่งต้น เราทำการห่อถุงปุ๋ย ต้นนี้ก็ทำการ ตัดตุ้มออกแล้วนะพี่น้อง ตัดบางแล้ว เดี๋ยวส่งใส่ถุงก่อนต้นนี้ต้องประคบประงมหน่อยหนึ่งเชิงดินฝั่งนี้เชิงจะล้วนมันเป็นหินทรายแดง มันเชิงจะรูดง่ายเดี๋ยวผมต้องค่อยๆประคองสองมือเอาใส่ตุ้มแต่รับประกันว่าไม่แตกแน่นอน ถ้าแตกไม่ขาย เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปการมาหาขุด ตะโกแคระตะโกเจ้าป่าตะโกโครงสร้างป่าอะไรก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ก็ได้สองต้นนะคลิปนี้ คือมันมีอีกสองแต่ว่า มันจะยาว ไปดูคลิปหน้าแล้วกันแล้วมันต้องมีการแก้ทรงแก้อะไรมันก็จะได้มี เขาเรียกว่าอะไรล่ะเรียนรู้ไปด้วยกัน จะได้เวลาเจอไม้ตามป่าจะได้ไปแก้ทรงไม้ได้เวลาเจอแบบเป็นพุ่มเป็นอะไรเดี๋ยวคลิปหน้ามานำเสนอเพราะ อยากให้มันอยู่จาก10 นาทียังบอกว่าจะโม้ไป 80% สาระสัก 10% สเปเหระ 10% นี่ต้นแรกนะ นี่เดี๋ยวไปรีดใบดีๆอยู่ที่บ้านเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตะโกแคระ ตอนนี้ผมยังไม่รีดใบนะแต่มีพุ่มมีทรงแล้วนี่ เป็นเราตุ้มไม่แตกนะพี่น้องนะนี่ ก็ได้สองต้น คือจากที่ฝนตอนแรกบ่นว่าแดดจัดตอนนี้ ฟ้ามืด เราต้องเร่งขุดเอาอีกสักสองต้นให้มันคุ้มค่าที่วิ่งรถไกล ยังไงก็เหมือนเดิมครับพี่น้องฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆส่วนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm KBF คลิปนี้ก็ลากันประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม กลับบ้านกัน